ค่ะป้าบุญก็มาซื้ออุปกรณ์ไปใส่สไลเดอร์ให้หลานเด้อค่ะ
เข้า ไม่ได้หรอกคนละตัวเนาะ
ได้ไหม
ดูน็อตให้พี่หน่อย
ได้ไหม
น็อตยาวไม่มี
อืม
เอามันจะคนละเกลียวขนาด
เหรอ สรุปไม่มีเดี๋ยวช่างอุยคนเก่งจะซื้ออันน็อตไปดัดแปลงเอาค่ะ
ตัวแรก
ซื้อไปดัดแปลงเอาใช่ไหมพี่
ดัดแปลงพี่
อืม ช่างอุยคนเก่งจะซื้อไปดัดแปลงเองค่ะน็อต
เป็นผ้าสองตัว
อืม เท่าไหร่สองตัว
เนาะ
เออพอดีเรามีแบงค์20อยู่ เราจ่ายไปเลยก็ได้อะค่ะ20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยพี่
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ช่างอุยคนเก่งจะไปดัดแปลงค่ะ
แค่นี้ก็ไม่หลง